สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นดราม่าเรื่องของการฝึกสอนเด็ก 2 ขวบในการแข่งจักรยานขาไถนะครับ ซึ่งมันมีดราม่าเพราะว่าการฝึกสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะโหด โดยเฉพาะทางด้านของการลงโทษนะครับ แล้วก็การพูดกับเด็กที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันหนักไปหรือเปล่านะครับสำหรับเด็กวัยนี้ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับในมุมมองของผมว่าการฝึกสอนแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับแล้วมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรในบริบทของประเทศไทยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องอย่างนี้ เด็กเนี่ยเวลาเขาเกิดมาเขามีแค่พ่อแม่นะครับเขารักพ่อแม่เขามาก แล้วเขาก็ไม่มีใครอีกแล้วในโลกใบนี้ แต่พ่อแม่เนี่ย มีทุกอย่าง มีอำนาจ มีเงิน มีโอกาส มีเพื่อน มีคนหลายๆคนอยู่ในชีวิต มีสังคมแล้ว จะไปไหน จะทำอะไร สามารถทำได้ แต่เด็กเนี่ยเขามีแค่พ่อแม่จริงๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะให้เรื่องราวเรื่องนี้สั้นๆ เตือนสติพ่อแม่หลายๆคนนะครับ เวลาที่เราจะสั่งสอนลูก คิดตรงนี้ให้ดีๆนะครับ เด็กเขารักแค่เราจริงๆ ส่วนเราเนี่ยจะรักเขาอย่างที่เขารักเราหรือเปล่า ผมให้แต่ละคนพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ เข้าเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งแชร์ออกมานะครับ แล้วผมคงไม่สามารถเอาคลิปนี้มาให้ทุกคนดูได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ บาดใจหลายๆคนพอสมควรนะครับ โดยในคลิปเนี่ยเป็นเด็กวัย2ขวบนะครับ เขากำลังฝึกซ้อม จักรยานที่เป็นจักรยานขาไถก็คือลักษณะมันจะเป็นจักรยาน2ล้อนะครับที่เด็กสามารถเอาเท้าเหยียบบนพื้นได้ แล้วก็ไถเพื่อที่จะพุ่งทะยานตัวไปด้านหน้านะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า balance bicycle นะครับ คือมันเป็นจักรยานอันนึงแหละที่ตอนนี้มีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเด็กประมาณสัก 2-5 ขวบนะครับ แล้วเด็กเนี่ย ในคลิป ขณะที่ฝึกซ้อมนะครับก็มีร้องไห้นะฮะ คนที่เป็นโค้ชก็ ด่าว่าเด็กว่ามองอะไรมองอะไรไม่มองทางอย่างเงี้ยนะฮะแล้วที่รู้สึกว่าหลายคนรับไม่ได้ก็คือเรื่องของการลงโทษนะครับ มันมีการลงโทษอันนึงที่เอาเด็กไปนั่ง ข้างหลังรถนะครับ แล้วพยายามที่จะปิดกระโปรงหลัง นะทับใส่เด็ก แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีการบอกเด็กว่า จะตั้งใจฝึกซ้อมไหม จะร้องไห้ไหมนะครับ เด็กก็ร้องเยอะเลยนะครับ ร้องไห้เยอะตอนนี้นะฮะ แต่ก็โดนขู่จนกระทั่งเขาค่อนข้างที่จะกลัวพอสมควรนะครับ อีกอันหนึ่งที่เห็นในคลิปก็คือตอนที่ มีคนคนหนึ่งนะเป็นผู้ชายนะครับ บอกเด็กวัย2ขวบเนี่ย ที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับว่าร้องทำไม นะฮะ ไม่มีคนรักเหรอโดนทิ้งเหรอ นะครับหรือว่าอกหักรักคุดเหรอ คำคำนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับเด็กวัย2ขวบนะครับอกหักรักคุดเนี่ย นะฮะ แถมไม่พอนะครับบอกว่ายิ้มสิต้องสู้ต้องยิ้มนะครับแล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี้ยเป็นผู้หญิง หัวเราะไปด้วย นะครับตรงนี้แหละที่มันไม่เหมาะสมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ได้ว่าพ่อแม่ที่สอนเด็ก ว่าอยากจะให้เด็กฝึกซ้อมอยากจะให้เด็กเก่ง แต่เรา ตั้งคำถามในเรื่องของวิธีการต่างหากนะครับผมเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้ลูกได้ดีนะครับแล้วในกรณีนี้แน่นอนว่าอยากจะให้ลูกเก่งอยากจะให้ลูกไปแข่งมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายแล้วก็สามารถอดทนต่อความกดดันได้จึงมีวิธีการฝึกที่ค่อนข้างโหดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนที่เจอการฝึกโหดขนาดนี้ก็คงจะมีภาพอยู่ในหัวภาพหนึ่งเหมือนกันทุกคนนั่นก็คือ ประเทศจีน ถ้าใครเคยดูสารคดีหรือคลิปที่ทางประเทศจีนเขาปล่อยออกมาว่าเขาฝึกซ้อมคนในประเทศเขาอย่างไร ท่านก็จะเห็นถึงความโหดพอสมควรเลยทีเดียวเด็กตั้งแต่วัยเล็กๆเลยอ่ะ 3-4 ขวบเนี่ยก็ต้องเข้าโรงเรียนกีฬานะครับมีการฝึกซ้อมวันหนึ่งเป็น10ชั่วโมงนะครับมีแรงกดดันเด็กก็ร้องไห้เด็กก็เจ็บเด็กก็เหนื่อยเด็กก็หิวแต่ก็ยังโดนกดดัน แล้วเราก็เห็นผลของมันก็คือ เวลามีการแข่งโอลิมปิกหรือแข่งอะไรบนโลกใบนี้เนี่ยจีนได้เหรียญทองเป็นอันดับต้นๆของโลกแสดงว่าการกระทำแบบนี้มันย่อมต้องได้ผล พ่อแม่หลายคนที่กดดันลูกให้เก่งด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็คงจะคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คุณลองดูให้ดีก่อน ว่าบริบทของประเทศจีนเขาทำไมถึงทำแบบนั้น ประเทศจีนเนี่ยสมัยก่อนนะครับต้องบอกว่ามีคนยากจนมหาศาลชีวิตเนี่ยแย่มากไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านั้นแล้วดังนั้นเนี่ยเขาเห็นโอกาสว่าถ้าเขาสามารถปั้นให้ลูกหลานของเขาเก่งระดับประเทศทำประโยชน์ให้กับประเทศทำชื่อเสียงให้กับประเทศได้มันจะเป็นทางรอดของครอบครัวเขาและก็ทางรอดของเด็กในการโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ได้โอกาสครับ เขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีความจำเป็นจะต้องทำแบบนี้ นะฮะแล้วพอเขาทำลงไปประเทศจีนตอนแรกๆเนี่ย ก็ไม่มีทางไปทางอื่นยกเว้นบังคับเด็ก แต่ต่อมาก็มีการเพิ่ม บางสิ่งบางอย่างมาให้เด็กเหล่านั้น นั่นก็คือโรงเรียนกีฬานะครับ มีสวัสดิการ มีที่นอนนะครับ มีโค้ช มีหลายๆอย่างเพื่อที่จะปั้นนักกีฬาคนหนึ่งออกมาให้เก่ง นะครับ คือมีสวัสดิการทุกอย่างครบ มีการพัฒนาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้ แต่แม้กระทั่งแบบนี้ก็ตาม ยังไม่วายที่จะมีเสียงจากรอบข้าง แล้วก็เสียงภายในประเทศเองว่าการฝึกแบบนี้มันโหดเกินไปที่เด็กคนหนึ่งจะรับได้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้เป็นบริบทของประเทศจีน กลับมาที่บริบทของประเทศไทย คุณพ่อคุณแม่ที่ฝึกน้อง ที่จะให้ไปแข่งจักรยานขาไถเนี่ย มีกลุ่มที่ฝึกแล้วโหดๆแบบนี้นะครับ ผมพูดถึงกลุ่มที่ฝึกแล้วโหดนะ ไม่พูดถึงกลุ่มที่เขาฝึกแล้วเด็กเขาชอบนะครับ เขาอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วเขาซ้อมเองนะครับ ชอบซ้อมอันนั้นอีกกลุ่มเราไม่พูดถึงกลุ่มนั้น อันนั้นคือถือว่าดีไม่ได้มีประเด็นอะไร แต่ประเด็นก็คือกลุ่มที่ฝึกซ้อมโหดเด็กร้องไห้นะครับ กลุ่มนี้ เป็นยังไง บริบทของบ้านคุณเนี่ย มันอยู่ในแบบจีนสมัยก่อนไหม ที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนักกีฬาที่เด่นๆในบ้าน คุณจะอยู่ไม่ได้ อนาคตจะไม่มี ลูกโตมาจะไม่มีที่ไป คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าบ้านคุณเป็นแบบนั้น ผมก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจลงไปเนี่ยเหมาะสม เพราะว่าคุณรู้ ว่าถ้าคุณไม่สามารถปั้นให้ลูกคนนี้เก่งระดับประเทศได้ตั้งแต่เล็กๆ เด็กคนนี้โตไปจะไม่มีอนาคต คุณถูกกดดัน ด้วยอนาคตของเด็ก อันนี้ผมเข้าใจได้ แต่ผมขอให้คุณไปถามตัวเองก่อนละกันครับว่าคุณอยู่ในบริบทแบบนี้หรือเปล่า นะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ข้อที่1 ข้อที่2 การที่คุณกดดันเด็กคนหนึ่งเพื่อให้เขาโตมาแข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็สามารถอดทนรับแรงกระแทกได้เนี่ยนะฮะ แรงกดดันมากๆได้ คุณต้องคิดก่อนว่า คุณเหมือนประเทศจีนตรงที่ว่าเขามีโรงเรียนกีฬา มีสวัสดิการ มีที่พัก มีคนดูแลอาหาร มีคนแบบนั้นหรือไม่ และคำตอบก็คือไม่ครับ ประเทศไทยไม่มีอะไรแบบนั้น ดังนั้นคุณกำลังทำเหมือนประเทศจีนในอดีตเลย ที่ไม่มีสวัสดิการใดๆให้นักกีฬา คุณต้องฝึกแล้วก็ผ่านแรงกดดันขึ้นมา คุณถึงจะสามารถผ่านมาได้ และอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ คือประเทศจีนที่เขาผลิตนักกีฬาขนาด แบบระดับโลกขึ้นมาหลายคนมากขนาดนั้น คุณรู้ไหมครับว่าเขามีราคาที่ต้องจ่ายเยอะมาก นั่นก็คือ เขาฝึกเป็นร้อยเป็นพันคน จะมีคนสำเร็จได้ระดับนั้น ไม่กี่คนครับ ไม่กี่สิบคน แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือ ไม่ได้รับการกล่าวถึงครับ ที่เหลือ ชีวิตก็ไม่เจริญ มีปัญหาบางคนบาดเจ็บทางด้านร่างกายไม่สามารถเล่นกีฬาได้อีกตลอดชีวิต บางคนบาดเจ็บทางด้านจิตใจเกิดความกลัว มีโรคทางด้านจิตเวชเพิ่มมากขึ้นครับ คนพวกนั้นแหละครับที่เป็นราคาที่จะต้องจ่าย ในบริบทของประเทศไทย คุณพ่อคุณแม่ ที่ฝึกลูกอย่างหฤโหดแบบนั้น คุณพร้อมที่จะจ่ายราคานี้หรือยัง คุณพร้อมไหมที่ลูกคุณ อาจจะไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรในอนาคต คุณรู้สึกว่าการที่คุณเสี่ยง เพื่อปั้นลูกให้เก่งเนี่ย มันคุ้มค่าราคาที่จะจ่ายไหม สำหรับผมนะครับ ถ้า บ้านคุณเนี่ย มันสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ ไม่มีแม้แต่ความเจริญสักนิดเดียว แล้วทางรอดทางเดียวก็คือปั้นให้ลูกเก่งระดับชาติจนได้ แล้วคุณทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกไปได้ถึงแบบนั้น อันนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะคุ้มค่าสำหรับคุณ นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้แล้วเนี่ย ผมยังมองไม่ออกเลยนะครับ ว่าเพราะเหตุผลอะไรที่ทำให้ความคิดแบบนี้มันถึงจะคุ้มค่า นะครับ และทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า ปัญหาของการฝึกหนักขนาดนี้ในวัยเด็กมันคืออะไร นะครับ เด็กวัยเนี้ย ช่วง2ขวบ3ขวบเนี่ยเป็นช่วงที่สมองเด็กเขากำลังพัฒนาทางด้านอารมณ์อยู่ นะครับ พัฒนาทางด้านอารมณ์เนี่ยเด็กทั่วไปวัยนี้ทำอะไรครับ เล่นวิ่งเล่นเล่นกับพ่อแม่เล่นกับเพื่อนนะครับกำลังสำรวจสิ่งแวดล้อมต่างๆเพื่อเข้าใจโลกใบนี้ เนี่ยคือสมองของเด็กวัยนี้ เป็นวัยเรียนรู้วัยสนุก เรียนรู้ผ่านการเล่น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกดดันเขาในวัยนี้สิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นในหัวของเขาเลยนะครับก็คือความกลัวหลายๆอย่าง เขาจะคิดในหัวเสมอว่าเขาเนี่ยจะมีค่าจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเขาทำสำเร็จให้พ่อแม่พอใจเท่านั้นเมื่อไหร่เขาทำพลาด เขาโดนทันที นะครับเขาโดนทันที คนที่ควรจะเป็นคนที่รักเขาที่สุดกลับกลายเป็นคนที่เขา โดนคนเหล่านั้นลงโทษ โดนคนเหล่านั้นพูดไม่ดีใส่ นะครับแล้ววิธีการพูดเนี่ย ที่ผมฟังในคลิปมันค่อนข้างจะเกินสิ่งที่เด็กวัยนี้ควรรับรู้มันค่อนข้างที่จะแรงเกินไปและบางอย่างเด็กยังไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นเลยเช่นบอกว่า รักคุดเหรอ คืออันนี้เด็กเขายังไม่เข้าใจประโยคนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นผมมองว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อย ทำให้เด็กพวกนี้โตขึ้นมาอาจจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างเช่น อารมณ์ของเขาเนี่ยเขาอาจจะกลัวมากนะครับจนตอนสุดท้ายถ้าโตมาเนี่ยจะไม่มั่นใจในตัวเอง จะพยายามทำให้ทุกคนพอใจภาษาอังกฤษเราเรียกว่าคนนี้เป็นคน please คนอื่นนะครับ please ไปทุกอย่างเลยใครจะอะไรฉันทำให้ทำทุกอย่างเลยกลายเป็นหงอไปเลย แต่ในทางตรงกันข้ามอาจจะได้แบบตรงกันข้ามไปเลยก็ได้กลายเป็นคนที่ นิสัย โหดนะครับโหดร้ายนะไม่ยอมใคร ลุยแหลกอารมณ์ร้อนนะครับบางคนก็จะกลายเป็นคนที่ซึมเศร้าง่ายนะครับความเคารพในตัวเองความภูมิใจในตัวเองหรือ self esteem เนี่ยจะต่ำเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ได้พ่อแม่ชมไม่ได้คนชม เขาจะชมตัวเองไม่ได้แล้ว เขาต้องให้คนมาชม ถ้าไม่มีคนใครชมเขา เขาก็จะ ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นได้แถมเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นปมด้อย ทำอะไรผิดพลาดนิดหนึ่งพ่อแม่เคยด่าเขาไว้ถูกไหม เด็กวัยนี้เขาก็จะเจ็บเขาก็จะจำ แล้วบางครั้งนะครับการลงโทษแบบนี้อาจจะทำให้เด็กกลุ่มนี้เลิกเล่นกีฬาก่อนวัยอันควรด้วยซ้ำไปเพราะว่าอาจจะมีการบาดเจ็บทางด้านร่างกายทำให้เล่นไม่ได้จริงๆเพราะว่าฝึกซ้อมหนักจนเกินไปหรือบางกรณีนะครับบาดเจ็บทางด้านจิตใจ ไม่ยอมอีกเลย ผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ฟังแล้วกัน มันมี คนหลายคนที่มีประวัติแบบนี้คือเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งเก่งพ่อแม่เห็นแววนะครับก็เลยส่งไปฝึกที่โรงเรียนกีฬาหรือฝึกกับโค้ชโค้ชก็เห็นแววหุ้ยคนนี้เก่งขอมาฝึกเพิ่มได้ไหม แต่เด็กเนี่ยเขาไม่ได้ชอบขนาดนั้นเพียงแต่เขาทำได้ดี ทีนี้เมื่อไหร่ที่คุณฝึกเด็กพวกนั้นไปแล้วก็พยายามเคี่ยวเข็นเพราะโค้ชเห็นแววพ่อแม่เห็นแววเฮ้ยต้องเอาอีกเสาร์อาทิตย์ก็ไปซ้อมเลิกเรียนก็ไปซ้อมเอาให้หมดเลย แล้วถ้าซ้อมแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นโดนทำโทษ นะครับ โดนทำโทษ โดนขังไว้ในห้องนะฮะโดนให้ออกกำลังกายเพิ่มนะครับ เมื่อเด็กหกล้ม ไม่สนใจเด็กเฮ้ยลุกขึ้นมาเอง ล้มทำไม ต้องตั้งใจต้องสู้สินะครับหรือถ้าเป็นเด็กว่ายน้ำล่ะ ว่ายน้ำว่ายไม่ครบรอบใช่ไหมจะเลิกก่อนใช่ไหม จับโยงลงไปในน้ำเลย อย่างเงี้ย นะฮะแล้วเด็กสำลักน้ำ เป็นเรื่องของคุณคุณไม่สู้คุณว่ายเป็นก็ต้องว่ายสิ เป็นไงครับเด็กพวกนี้เวลาโตขึ้นมา เขาเนี่ย อาจจะเกลียดกีฬาชนิดนั้นไปเลยก็ได้จากคนที่น่าจะเก่งในกีฬาชนิดนั้นนะครับกลายเป็นไม่ชอบกีฬาพวกนั้น แล้วคุณรู้อะไรไหมครับว่าเด็กช่วงวัยนั้นเนี่ยบางทีความจำของเขาอ่ะมันยังไม่ดีหรอก มันยังจำเหตุการณ์รอบๆไม่ได้แต่ร่างกายเขาจำไปแล้ว นะครับ เช่นสมมุติว่าคนคนหนึ่งเคยว่ายน้ำเก่งมากๆแล้วโดนทำโทษจนกระทั่งตัวเองไม่อยากว่ายน้ำหลังจากนั้นมันจะไม่อยากว่ายน้ำเวลาเจอน้ำเนี่ยไม่อยากลงไปในน้ำถ้าจะลงก็ต้องใส่เสื้อชูชีพมีห่วงยางมี kicking board เกาะ นะครับกลายเป็นไม่เก่งไปเลย แล้วทุกครั้งที่จะต้องลงน้ำโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ร่างกายมันจะต่อต้านทันทีคิดไปถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเคยรู้สึกแย่มากๆเวลาโดนทำโทษโดนโยนลงไปในน้ำเด็กเขาจะรู้สึกขนาดนั้นเลยถึงแม้ว่าเขาจะจำความรู้สึกจำเหตุการณ์ที่ตอนนั้นเขาโดนไม่ได้ก็ตาม แต่ร่างกายลึกๆจิตใต้สำนึกลึกๆมันยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ คุณจะสร้างปัญหาให้เด็กในอนาคต นะครับ บางทีเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ นะครับเด็กวัยนี้ถ้าทำพลาดนิดนึงโดนพ่อแม่ดุถูกไหม ถ้าทำได้โดนพ่อแม่ชม มันจะไม่มีตรงกลางเด็ดขาด ถูกไหมครับ ทำดีมากโดนชมทำไม่ดีโดนว่าทำกลางๆโดนว่าอยู่ดี ก็กลายไปเป็นเด็กที่ต้องการความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionist ในชีวิตจริงถ้าอะไรพลาดนิดเดียว เขาจะเก็บมาเป็นประเด็นเลยทั้งซึมเศร้าทั้งต่อว่าตัวเองทั้งรู้สึกผิดทั้งรู้สึกกระวนกระวายวิตกกังวลมหาศาลและบางครั้งนะครับเอาไปลงที่คนอื่นด้วยซ้ำไปเอาไปข่มขู่คนอื่นถ้าคุณทำไม่ได้คุณอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับก็เลยกลายเป็นนิสัยตัวเองในอนาคต ส่วนบางคนเนี่ย จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเก็บกด ไม่ยอมบอกนะฮะ เวลาปกติก็ไม่เจออะไรหรอกไม่เกิดเรื่องขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ที่มีปัญหาอะไรที่เครียดหนักมากๆในชีวิตนะครับ มันจะระเบิดออกมา บางคนวัยรุ่นไม่มีปัญหา นะครับวัยผู้ใหญ่ตอนต้นไม่มีปัญหาแต่พอตอนทำงานไป เกิดปัญหาสักอย่างหนึ่งเช่น ทำงานไม่สำเร็จ หรือ ปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ ใช่ไหมฮะ มีการไปจีบคนคนหนึ่งเป็นแฟนกันแล้วเกิดสมมุติว่า มีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมันไม่ใช่เขาเป็น perfectionist เขาเป็นคนที่ต้องแบบนี้เป๊ะเป๊ะ 100% ถ้าคุณไม่ทำแบบเขา มีปัญหา เขาจะรู้สึกตัวเองเนี่ย ต้องเป็นเจ้าของอีกฝ่ายหนึ่ง เหมือนที่สมัยก่อนพ่อแม่เคยเป็นเจ้าของเขา เขาจะคิดแบบนั้นจะมีความหึงหวงสุดยอดมากเลยนิดนึงก็ไม่ได้ตามจิกตามแจ แต่ตัวเองจะทำอะไรได้ตามใจ แล้วพอเป็นแบบนี้ครับวันหนึ่งที่มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาอยากจะให้มันเป็น เขาก็จะระเบิดมันออกมา และปัญหาพวกนี้ผมบอกเลยนะครับว่าแก้ยากมาก ยากมากๆ แล้วการระเบิดมันออกมาเนี่ยอาจจะมาในหลายรูปแบบ เช่น อยู่ดีมาทุกวันวันนี้ด่าเลยเสียงดัง โดยไม่สนใจว่ารอบข้างเป็นยังไง อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือ หรือบางคนอาจจะไปพึ่งยาเสพติด ฉันไม่ดีพอทำยังไงก็ไม่ดีพอ ฉันปล่อยตัวปล่อยใจฉันไปใช้ยาดีกว่า กลายเป็นอย่างนั้นแทน และเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่า เด็กพวกนี้โตขึ้นมาจะเป็นแบบไหนแต่บอกเลยชัดๆว่ามันมีผลเสียแน่ๆเพราะว่าเด็กวัย 2-3 ขวบกำลังมีการเจริญเติบโตทางด้านสมองอย่างรวดเร็วทั้งทางด้านอารมณ์ความรู้สึกก็จะเก็บช่วงวัยนี้ไปด้วย และช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เด็กเขาต้องการ ที่พึ่งทางใจนะครับพ่อแม่เนี่ยต้องเป็นที่พึ่งให้เขาถ้าเขาไม่สามารถพึ่งได้อีกต่อไปแล้วเนี่ยเขาจะโตมาเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมากเลยว่าโลกใบนี้ ไม่มีอะไรดี ไม่มีที่ปลอดภัย ไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่ล้มเหลว ต้องสำเร็จเสมอเท่านั้นแถมความสำเร็จจะต้องเป็นความสำเร็จไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นขั้นยิ่งใหญ่เหมือนที่พ่อแม่เคยว่าเขามาในเวลาเด็กๆว่าคุณจะต้องทำได้แบบนี้ไอ้ลูกจะต้องทำได้แบบนี้เท่านั้นจะต้องชนะที่1เท่านั้นแล้วการชนะที่1จะต้องซ้อมแบบนี้เท่านั้นที่2ที่3ไร้ความหมาย เนี่ยเด็กจะรู้สึกแบบนี้ถ้าโตขึ้นมานะทำอะไรไม่สำเร็จก็จะย้อนกลับไปเป็นความรู้สึกแบบนั้นตัวเองไม่มีค่า แล้วก็แสดงออกมาในทางที่ไม่เหมาะสม เนี่ยคือปัญหาและนี่คือปัญหาของเด็กในจีนที่เขาฝึกซ้อมด้วยวิธีโหดร้ายและสุดท้ายมันทำไม่สำเร็จและคนกลุ่มนี้แหละครับที่ จะไม่มีใครพูดถึง จะไม่มีคนยอมรับแล้วเป็นคนจำนวนมากเสียด้วยที่ไม่สามารถผ่านการฝึกแบบฮารุโหดของจีนออกมาได้ แน่นอน มันมีคนกลุ่มน้อย ที่สามารถฝึกจนสำเร็จแล้วเป็นคนที่แข็งแกร่ง มีจิตใจแข็งแกร่ง แต่จะมีสักกี่คน คุณพ่อคุณแม่ที่ฝึกสอนน้องคนนี้คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรับผลแบบนี้ ในอนาคตผมบอกให้เลยนะครับว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องจากน้องเขาไป สักวันหนึ่ง แล้วน้องเขาก็จะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง แต่จะมีชีวิตอยู่ได้ ด้วยอะไร เขาจะมีความรู้สึกตรงนี้ฝังลึกอยู่ในจิตใจ แล้วพร้อมที่จะไปแสดงออกในอนาคต และถึงเวลานั้นจะมาแก้ไข ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะมันฝังลึกในจิตใจมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนลองคิดดูว่า มันคุ้มค่าไหมที่จะฝึกลูกแบบนี้ นะครับผมไม่ทราบบริบทของแต่ละครอบครัวดังนั้นผมจะไม่วิจารณ์ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะแล้วกันนะครับคุณตัดสินเอง ส่วนวิชาที่จะสอนให้เด็กเขา ทำในสิ่งที่เราอยากจะให้ทำได้ดีนะครับสำหรับผมนะผมมองว่าพ่อแม่เนี่ย ตัดสินใจแทนลูกในตอนนั้นได้เช่นอยากจะให้เล่นกีฬาอยากจะให้ไปแข่งคณิตศาสตร์อยากจะไปให้เล่นดนตรีจนกระทั่งเก่งมากๆได้เพราะว่าเด็กตอนนั้นเขายังไม่มีประสบการณ์เขาไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีพ่อแม่ตัดสินใจแทนได้ แต่กรุณาดูด้วยว่าลูกตัวเองพร้อมหรือยังนะครับในการเรียน ในการทำยังไงก็ได้ให้เขาชอบคนเราถ้าชอบมากๆมันตั้งใจเอง มันจะรู้สึกว่าจะต้องเอาชนะเองได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีพ่อแม่มาจ้ำจี้จ้ำไช นะครับพ่อแม่ทำตัวอย่างให้เห็นว่าพ่อแม่ซ้อมหนักขนาดนี้ถึงเป็นได้ถึงระดับแชมป์ประเทศลูกเห็นบ่อยๆเดี๋ยวลูกก็ทำเองครับไม่ต้องไปบังคับเขาเลย นะลูกเขาจะซึมซับความรู้สึกอยากแข่งขันอยากเป็นที่หนึ่งเห็นพ่อแม่ทำเป็นตัวอย่างฉันจะต้องทำได้บ้าง อันเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ ฝึกร่างกายฝึกจิตใจจะต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมกับช่วงวัยหรือไม่ แรงกดดันที่หนักๆภาษาที่ดุดัน อาจจะไปเหมาะสมกับช่วงที่โตขึ้นมาแล้ว นะครับ ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปแล้วหัวเราะเนี่ย คือถ้ามันเป็นกรณีผู้ใหญ่ ที่ร้องไห้แล้วขำๆอันนั้นอ่ะผมอาจจะขำกับคุณนะแต่ในกรณีของคุณเนี่ยคุณขำเด็ก2 ขวบ ที่เขากำลังโดนดุด้วยภาษาที่มันไม่เหมาะสมกับเด็กสำหรับผมคุณก็มีปัญหานะครับ แล้วกรณีแบบนี้ บางคนที่เป็นพ่อแม่แล้วฝึกสอนอย่างนี้ก็จะบอกว่านี่มันลูกของฉัน ฉันจะฝึกวิธีอะไรมันก็เรื่องของฉันไหมคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยคุณเดือดร้อนหรือไง ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ แต่คนที่เดือดร้อนก็คือลูกของคุณ ลูกที่ไม่ใช่สิ่งของของพ่อแม่ที่จะทำอะไรก็ได้ ตรงนี้เขาถึงมีกฎหมาย มีสิทธิเด็กมีคนคุ้มครอง สมัยคุณเด็กๆตอน2 ขวบ คุณฝึกซ้อมหนักขนาดนี้หรือเปล่า หรือตอนนั้นคุณยังวิ่งเล่นอยู่เลย แล้วโตขึ้นมากีฬา ที่เป็นจักรยานขาไถ เขาจะแข่งกันไหมเขาจะต้องไปแข่งอย่างอื่นก็จะต้องมี ความชำนาญทางด้านอื่นที่ต้องมาฝึกซ้อม จะให้เด็กแข่งขาไถตลอดชีวิตมันไม่ได้ถูกไหมครับมีอีกหลายประเด็นเลยที่คุณจำเป็นจะต้องเอามาคิด นะดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอฝากเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยลองคิดดูดีๆวิธีฝึกให้ลูกมันดีขึ้นยังมีอีกหลายวิธีนะครับแล้วอันเนี้ย ผมอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดู สวัสดิภาพของเด็กด้วยว่าเด็กเขาเป็นยังไงบ้างถามที่เด็กเลยว่า หนู อยากจะแข่งจักรยานขาไถแบบนี้ไหม ถ้าเด็กคนนั้นบอกว่าอยากหนูจะสู้จะเอาต่อดีลุยเลยแต่ขอให้ปรับวิธีในการพูดกับเด็กสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเด็กเขาบอกว่าหนูไม่อยากแข่งแล้ว หนูแค่อยากจะขี่จักรยานเล่นเหมือนเด็กทั่วไป คุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะยอมรับคำคำนี้หรือเปล่า นะครับ เราอยู่ในโลกเสรี นะครับ เราพูดกันได้ด้วยเหตุผล เราไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับเขา โดยเฉพาะถ้าการบังคับนั้น จะส่งผลเสียที่เป็นกับเด็กคนนั้นได้ตลอดชีวิต อย่าลืมนะครับ ผมขอย้อนไปเรื่องแรกที่ผมเล่า เด็กเขาเกิดมา มีแค่พ่อแม่นะครับ เขารักแค่พ่อแม่ พ่อแม่คือสิ่งเดียวในชีวิตเขา เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา แล้วพ่อแม่ล่ะครับ รักลูกได้เท่าที่ลูก รักพ่อแม่หรือเปล่า ลองคิดดูนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ